Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE หลุดราคาเริ่มต้น สองหมื่นสองร้อย บาท กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็ว สี่สิบห้า วัตต์ หน้าจอลื่นไหล หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รุ่นเปิดตัว สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ vivo S สิบ และ S สิบ Pro เผยภาพแบบชัดๆ คาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหน้าคู่ความคมชัด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล กับหน้าจอ AMOLED Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ชิปเซ็ตเป็น Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย เปิดตัว สิบห้า กรกฎาคมนี้ เป็นคนตรงไปตรงมานะครับสำหรับฝ่ายการตลาดของ Nintendo บอกเลยว่า Nintendo Switch ในหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่เป็นรุ่นใหม่ตัวเนี้ย สเปคข้างในเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่จออย่างเดียว สวัสดีครับ กับอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะ เป็นหนึ่งเบาะแสใหม่ๆนะครับที่หลุดออกมาให้เราได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE โดยล่าสุดมีข้อมูลราคาวางจำหน่ายหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ จากข้อมูลล่าสุดระบุว่า Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE จะเป็นรุ่นที่วางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกานะครับ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญหรือประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท ซึ่งเท่ากับว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีราคาวางจำหน่ายจากจีนเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ สองหมื่นสองร้อย บาทครับสำหรับ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นั้นคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด หรืออาจจะเป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย จับคู่กับ แรม แปด กิก หน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่หนึ่ง นิ้ว Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์นะครับ มาพร้อมกับอะแดปเตอร์ ซึ่งอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้เนี่ยกำลังการชาร์จแค่ ยี่สิบห้า นะครับ ถ้าต้องการชาร์จเร็วต้องซื้อแยกประมาณนั้น และมีการคาดการณ์ว่า Galaxy S ยี่สิบเอ็ด FE นั้นน่าจะเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีความเป็นไปได้ยากแล้วนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีการพบปัญหาบางอย่างในขั้นตอนการผลิต ซึ่งก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้เปิดตัวตามการคาดการณ์หรือเปล่านะครับสำหรับ Samsung มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มีเบาะแสเกี่ยวกับ vivo ว่ากำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือตระกูล S Series รุ่นใหม่อย่าง vivo S สิบ แล้วก็ S สิบ Pro นะครับ ซึ่งล่าสุดได้มีภาพ render ของสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยในเบื้องต้นนะครับ ภาพดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ร้านค้าออนไลน์อย่าง เจ ดี ดอท คอม ในประเทศจีน โดยระบุว่า vivo S สิบ และ S สิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลไร้ขอบที่มีการยกเว้นพื้นที่บางส่วนเป็นรอยบากนะครับ เพื่อการติดตั้งกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่ ส่วนด้านหลังนั้นจะมาพร้อมกับการเคลือบผิวแบบด้านนะครับ มีการติดตั้งชุดกล้องหลัง สาม ตัว โดย vivo S สิบ นั้นจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ในรุ่น S สิบ Pro นั้นกล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลสำหรับสเปคอื่นนั้นมีรายงานว่า vivo S สิบ Pro นั้นจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่เป็น AMOLED ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Dimensity หนึ่งพันหนึ่งร้อย ให้ แรม สิบสอง กิก มาถ่าย แอล พี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ โดยความจำ ยู เอส สามจุดหนึ่ง นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิก การชาร์จเร็ว สี่สิบสี่ วัตต์ กล้องที่เป็นกล้องคู่ในกล้องหน้าให้ความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลในเลนส์หลักครับ เบื้องต้นมีรายงานว่า vivo S สิบ และ S สิบ Pro นั้นจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายใน สิบห้า กรกฎาคมนี้ ก็มารอดูกันแล้วกันว่า สิบห้า กรกฎาคมนี้เปิดตัวเมื่อไหร่ เปิดตัวแล้วไว้มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ Nintendo เพิ่งประกาศเปิดตัว Switch โอ แอล อี ดี Model นะครับไปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับเป็นเครื่องเกมคอนโซลที่มีความใช้งานที่หลากหลายนะครับหลายๆคนก็ให้ความสนใจอยู่พอสมควรเลยว่าตัว Switch โอ แอล อี ดี รุ่นนี้เนี่ยมีหน้าจอที่ดีขึ้นแล้วอย่างอื่นเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถรันเกมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์เนี่ยประจำภูมิภาคนะครับ Nintendo ได้ออกมาพูดว่าในส่วนนี้เนี่ยมีอะไรที่พัฒนาขึ้นมากมายเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยมากกว่ารุ่นเดิมมากไหมนะครับตัวนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักนะครับ Nintendo ได้ยืนยันกับสื่อต่างประเทศนะครับว่าเจ้าตัว Switch โอ แอล อี ดี Mode นั้นไม่ได้มีการอัปเกรดทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู มาจาก Switch อย่างที่มีข่าวลือมาโดยตลอดนะครับ โดยสามารถเล่นเกมในความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่าเดิม หรือเพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้ในกรณีที่เล่นบนทีวีนะครับหรือเชื่อมต่อผ่าน dock แต่แน่นอนนะครับ frame rate เท่าเดิมเช่นเดียวกัน การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดของ Switch โอ แอล อี ดี Mode ก็คือการขยายหน้าจอให้ใหญ่มากขึ้นนะครับจาก หกจุดสอง เป็น เจ็ด นิ้วพูดง่ายคือขอบหน้าจอมันเล็กลงทำให้ขนาดตัวแสดงผลภาพเนี่ยใหญ่ขึ้น เปลี่ยน panel เป็น โอ แอล อี ดี แทนที่เดิม ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นักซึ่งการตอบคำถามแบบตรงไปตรงมานะครับนั่นก็ถือว่าถูกอกถูกใจแฟนๆพอสมควรเลยทีเดียวโดยเฉพาะบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องใหม่นะครับถ้าไม่ได้แคร์เรื่องหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นสวยขึ้นและสว่างขึ้นแค่นั้นเองและอีกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคำตอบที่หลายคนที่มีสวิตช์รุ่นเดิมเนี่ยกำลังรู้สึกว่าเหมือนโดนหักหลังอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็เลยตรงนี้อาจจะตอบแทนได้ก็คือไม่โดนหักหลังนะคุณก็ใช้เครื่องเดิมได้มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอะไรประมาณนั้นทางนี้ Nintendo Switch รุ่นใหม่นะครับที่เป็น โอ แอล อี ดี Mode เนี่ยน่าจะวางขายในวันที่ แปด ตุลาคมนะครับพร้อมกับโซนญี่ปุ่นอเมริกายุโรปราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทไม่รวมภาษีนะครับเดี๋ยวจะแพงขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนั่นเองก็รอรุ้นกันนะครับบ้านเราก็คงเป็นเครื่องหิ้วนั่นแหละน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับและทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage และผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย